เจ็ดสิบสองค่ะ 根据这段话เห็นไหมคะ根据这段话อ่ะ当我们长大时当แปลว่าเมื่อ เมื่อเราได้长大长大แปลว่า grow up ก็คือโตขึ้น时ย่อมาจากคำว่า的时候当我们长大的时候นั่นเองนะอ่ะ更幸福了จะแฮปปี้มากขึ้น幸福นะแฮปปี้นะ幸福ได้มาได้ปะคะ幸福หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เราจะเป็นยังไงฝันเหน่าฝันเหน่าอันนี้คือเชิงลบเชิงลบนะคะเชิงลบฝันเหน่าก็คือปวดหัวมากขึ้นมีเรื่องปวดหัวยุ่งยากมากขึ้นเมื่อเราโตขึ้นอ่าเอาโทษฝันเหน่าเจียนเฉาเจียนเฉาแปลว่าลดลงลดลงยิ่งโตขึ้นฝันเหน่าก็ยิ่งลดลงใช่หรือไม่ตาม common sense อืมอ่ะ喜欢回忆童年童年แปลว่าวัยเด็กค่ะถง儿童มาจากคำว่า儿童วัยเด็กค่ะ回忆ก็คือย้อนระลึกถึงวัยเด็ก回忆童年หรือ忘了过去的理想ลืม忘了 <coughs> 过去ลืมสิ่งที่เคยใฝ่ฝันหลีเสียงแปลว่าความใฝ่ฝันลืมความใฝ่ฝันเมื่อยัยเมื่อเมื่อยังเด็กใช่หรือไม่อันไหนกันแน่มาดูค่ะ小时候我们往往เคยพูดแล้วนะคะหวังหวังแปลว่าฉางฉางอ่ะบ่อยๆอ่ะอืมเคยพูดไป往往会有许多浪漫的理想浪漫โรแมนติกโรแมนติกโรแมนติกในที่นี้เป็นการทับศัพท์ทับศัพท์เป็นจีนเป็นคำว่า浪漫มันมาจากทับศัพท์ไม่ต้องแปลความนะคะทับศัพท์จากคำว่าโรแมนติก浪漫的理想มีความใฝ่ฝันที่ดูฟุ้งเฟ้อเพ้อเจ้อเยอะนะคะโรแมนติกด้วย但是随着年龄的增长年龄เจอสองครั้งแล้วค่ะเมื่อข้อที่แล้วก็เจอ年龄ที่แปลว่าอายุนะอืม增长เป็นไงเพิ่มขึ้นอายุเพิ่มขึ้นแก่ขึ้นอ่ะ我们天天忙于工作ยุ่งอยู่กับกับกับนะยุ่งอยู่กับ工作และ生活那些梦ความฝันเหล่านั้นความฝันเหล่านั้นเป็นยังไงอะคะ逐渐的逐渐แปลว่าค่อยๆค่อยๆ慢慢的逐渐ตัวนี้นะ逐渐แปลว่าค่อยๆเป็น adverb ค่ะ adverb ย่อมนำหน้า verb 逐渐的离我们远去了ค่อยๆห่างเราไปความฝันเมื่อยเมื่อวัยเมื่อวัยเด็กตอนเด็กเราอาจจะฝันว่าโอ๊ยฉันอยากเป็นนักบินอวกาศโตขึ้นคุณไปนั่งเรียนหนังสือยังอยากจะเป็นนักบินอวกาศอยู่หรือเปล่าอ่าความหมายเป็นนี้อืม所以ท่อนนี้มันพูดว่า当我们长大时อืมอะไร忘了过去的理想ลืมลืมนะคะฮะนิดหนึ่งนิดหนึ่งบอกทริคนิดหนึ่งนะคะขอลบข้อนี้เพื่อบอกทริคเพื่อเอาไว้เป็นอาวุธใช้ในการที่เราจะต้องเร่งของเรื่องเวลาในการสอบถ้าเราไม่ได้เลยจะทำยังไงดีเวลากระชั้นชิดเข้ามาแล้วมากๆทำไงดีเจื้อต้นว่ารู้เรื่องเมื่อเราโตขึ้นไม่มีศัพท์ยากเมื่อเราโตขึ้นดูจากคำถามปั๊บนะคะดูเราก็มาดูช้อยคำถามเสร็จปั๊บมาช้อยเลยนะคะแล้วไปหาเอาคำถามคำตอบข้างบนซิ่งฝูมีพูดไหมไม่มีฝันหน่อตรงข้ามกับซิ่งฝูตาม common sense ก็ไม่ใช่แล้วเมื่อเราโตขึ้นความสุขมากขึ้นความปวดหัวเรื่องที่น่าปวดหัวน้อยลงจริงๆแล้วความรับผิดชอบสูงขึ้นนะเนาะอ่ะอ่าหุยอี้ถงเหนียนข้างบนไม่มีอ่ะตรงนี้มีไหมหลีเสี่ยงเฮ้ยมีเกี่ยวมันเกี่ยวอ่านประโยคแรกของท่อนที่เขาให้เราทำก็พอจะได้เชื่อว่านักเรียนไทยฉลาดในเรื่องนี้มากกว่าครูวีอีกอืมไม่ได้มีปัญหาแต่จริงๆแล้วมันช่วยคือข้อสอบมันช่วย